สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองละค่ะ ที่เด็ดวันนี้นะคะเป็นศึกบอลการโซเซเรียอาอิตาลีเป็นการเจอกันระหว่างทีมนาโปลีพบกับสเปเซีย ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ทีมของนาโปลีนั่นเองค่ะ เราไปดูกันที่ห้านัดล่าสุดทุกรายการของนาโปลีกันก่อนเลยนะคะ สถิติห้านัดล่าสุดทุกรายการของนาโปลีนะคะ สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามนัดและเสมอสองนัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้านห้านัดล่าสุดดีกว่านะคะ สถิติห้านัดล่าสุดในบ้านนะคะ นาโปลีนะคะสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามนัดเสมอสองนัดและแพ้ศูนย์นัดเช่นกันค่ะ ส่วนทางฝั่งของสเปเซียนะคะ สถิติห้านัดล่าสุดทุกรายการ สเปเซียนะคะสามารถเก็บชัยชนะมาได้แค่หนึ่งนัด แต่เสมอที่สองนัดและแพ้สองนัดค่ะ และสถิติห้านัดล่าสุดของการไปเยือน สเปเซียนะคะชนะมาได้สองนัด เสมอหนึ่งนัด แพ้สองนัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมีทางฝั่งทีมนาโปลีค่ะ เปิดราคาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งและลูกครึ่ง จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นและขอมั่นใจไปที่นาโปลีค่ะ ทางบอลมาแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อนาโปลีลูกควบลูกครึ่งค่ะ มีเห็นแน่นอนอย่างน้อยสองประตู ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่สองประตูต่อศูนย์ค่ะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอล ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเอง และมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันห้าโมงเย็น ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย